ข่าวนะคะจะพามาดูอุทาหรณ์ที่อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุ ซึ่งขึ้นชื่อว่าเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อถ้าเราประมาทนั่นเองนะคะ จะพาไปดูเรื่องใกล้ตัวที่อาจจะเกิดขึ้นกับเด็กๆ ที่ผู้ปกครองไม่ควรมองข้าม และควรจะระมัดระวังอย่างไร วันนี้ไปขมวดปมเพิ่มเติมกับคุณเทคได้เลยค่ะ
ขอบคุณคุณนุ่นครับจากคลิปที่ปรากฏวันนี้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเรียกเสียงฮือฮาจากโลกโซเชียลได้มากพอสมควร
ใจหายใจคว่ำน่ะ
ใช่ครับประตูหนักมากหล่นทับเด็กวัย10 ขวบมาดูรายละเอียดกันนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับคลิปที่ปรากฏวันนี้นะครับเป็นหนูน้อยวัย10 ขวบซึ่งเป็นผู้หญิงด้วยครับซึ่งน้องเนี่ยอาสาที่จะไปปิดประตูให้แม่นะครับขณะที่คุณแม่เนี่ยจะขับรถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านซึ่งก็จังหวะนั้นเองครับก็ทำให้ประตูนั้นล้มทับน้องนะครับจนได้รับบาดเจ็บไปดูคลิปนี้กันครับ คุณผู้ชมครับคลิปนี้นะฮะจะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับคุณแม่นะครับผู้หญิงผู้ปกครองที่เป็นผู้หญิงเนี่ยได้ ขี่จักรยานยนต์ออกไปแล้วแล้วก็น้องนี่มาปิดประตูให้จังหวะนี้ครับคุณผู้ชมโอ้โห คือภาพนี้แหละครับก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโซเชียลวันนี้มากนะครับ คือน้องเนี่ยได้รับบาดเจ็บคือคุณแม่เนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่ารีบเข้ามาพยุงนะครับประตูรั้วขึ้นแล้วก็ตะโกนนะครับเรียกให้คนที่อยู่รอบๆเนี่ยมาช่วยเพราะว่าตัวเองก็ช่วยไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นนาทีที่ประตูรั้วนะครับทับหนูน้อยวัย10 ขวบที่อาสาเปิดประตูให้โดยเปิดเผยนะครับจากผู้ใช้ Facebook ชื่อว่า JT กัปตัน JT ซึ่งเป็นผู้ปกครองของหนูน้อยรายนี้ในพื้นที่ตำบลแม่กาสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับนำคลิปจากกล้องวงจรปิดที่บริเวณบ้านของตัวเองเนี่ยมาโพสต์เตือนภัยพร้อมกับระบุข้อความครับว่าครั้งนี้อาจจะโชคดีที่คุณพระคุ้มครองที่ไม่เป็นอะไรมากใครมีลูกหลานช่วยกันดูแลอย่าให้ลูกเล่นประตูนะครับฝากเอาไว้เป็นบทเรียนเขาเตือนกันมาแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อวันที่3พฤษภาคมที่ผ่านมาครับเวลาประมาณ1 ทุ่มเนี่ยทาง ย้อนเหตุการณ์ให้ฟังนะครับก็คือเมื่อตอนวันที่3เนี่ย1 ทุ่มนะครับผู้ปกครองเด็กเนี่ยกำลังจะพาลูกสาววัย10 ขวบเนี่ยออกไปข้างบ้านนะครับขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์ออกไปรอลูกสาวเนี่ยข้างนอกรั้วลูกสาวก็ได้อาสานะครับขอว่าเดี๋ยวเป็นคนปิดประตูให้ละกันนะครับระหว่างที่เลื่อนประตูเนี่ยจะสุดรางละประตูนะครับเกิดตัวเบรกรางเนี่ยขาด แล้วก็ประตูล้มทับร่างหนูน้อยครับโชคดีที่ มีคุณแม่นะครับญาติๆเนี่ยอยู่ใกล้ๆก็พากันเข้ามาช่วยเหลือนะครับก็ต้องตะโกนให้ญาติพี่น้องเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือกันยกประตูออกซึ่งมีน้ำหนักมากจากในภาพนะครับผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องช่วยกันเนี่ย2 ถึง 3 คนขณะที่น้องเองครับก็จะพยายามพยุงตัวแล้วก็คลานออกมาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็คือน้องเนี่ยหัวแตกนะครับ ก่อนหน้านี้ครับก็เคยเกิดเหตุลักษณะนี้ด้วยเช่นกันนะครับคุณผู้ชมเมื่อมี Facebook นะครับของคุณสุน สุนทรดวงจันทร์นะครับได้โพสต์คลิปเตือนเป็นอุทาหรณ์ของเหล่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกหลานอายุน้อยต้องระวังแม้ในคลิปนะครับจะไม่ได้ระบุว่าเกิดขึ้นที่ไหนก็ตามนะครับซึ่งในคลิปก็เผยภาพนาทีที่เด็กๆ3คนเนี่ยกำลังเล่นลากเลื่อนประตูไปมาจนสุดท้ายในประตูล้มทับเด็กต่อหน้าผู้ใหญ่เราลองย้อนไปชมเหตุการณ์ครั้งนั้นกันครับ ซึ่งหลังจากที่คลิปนะครับได้มีการเผยแพร่ออกไปนะครับก็มีหลายคนเนี่ยมองว่าช่างเนี่ยออกแบบประตูทำงานเนี่ยไม่เรียบร้อยนะครับไม่มีการติดตั้งตัวหยุดป้องกันรั้วหลุดออกจน เป็นป้องกันรั้วหลุดเอาไว้เนี่ยก็เลยทำให้เกิดเหตุดังกล่าวขึ้นด้านผู้ที่ชมคลิปนะครับก็ต่างมองว่าเหตุการณ์นี้ครับต้องโทษช่างทำประตูเลยครับที่เป็นคนผิดที่ไม่ยอมทำตัวหยุดกรณีเลื่อนรั้วจนสุดทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นขณะที่พ่อแม่ผู้ปกครองเองนะครับก็ต้องระมัดระวังกันมากกว่านี้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ในลักษณะนี้นะครับก็เรียกได้ว่าไม่ได้เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินข่าวกันมานักต่อนักแล้วนะครับว่ามีประตูรั้วนั้นล้มทับเด็กล้มทับคนในบ้านที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เลวร้ายไปมากกว่านั้นก็คือถึงขั้นเสียชีวิตก็มีเราลองย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกันหน่อยนะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนสติกันว่ามีเหตุการณ์อะไรเคยเกิดขึ้นบ้างติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ย้อนกลับไปเมื่อ 3 เมษายนที่ผ่านมาเกิดเหตุประตูบานเลื่อนรั้วเหล็กล้มทับนางบุญเรือนหาวัดอายุ 63 ปีได้รับบาดเจ็บสาหัสและนอนหมดสติที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยจุดเกิดเหตุเป็นประตูรั้วบานเลื่อนลักษณะเป็นเหล็กแผ่นยาวประมาณ 6 เมตรล้มนอนขวางประตูอยู่ ชาวบ้านต้องช่วยกันงัดประตูเหล็กและยกขึ้นเพื่อนำร่างผู้บาดเจ็บออกมาก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาล ลูกชายผู้บาดเจ็บบอกว่าช่วงเกิดเหตุเห็นแม่มาเลื่อนประตูเหล็กที่เปิดออกเล็กน้อยเพื่อจะทำการปิดให้สนิทแต่เนื่องจากประตูเหล็กบานนี้ไม่เคยได้ใช้งานมานานแล้วเพราะจะเข้าออกบ้านจากอีกทางบวกกับประตูอาจจะชำรุดทำให้ล้มมาทับร่างของแม่โชคยังดีบาดเจ็บไม่ถึงขั้นเสียชีวิต ส่วนเพื่อนบ้านคนเจ็บบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนมีของตกกระแทกกับพื้นอย่างดังสักพักได้ยินเสียงลูกชายของเจ้าของบ้านตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจึงพากันวิ่งมาดูและช่วยยกประตูและนำร่างผู้บาดเจ็บออกมา 29 กุมภาพันธ์ 2563 นางสาวจรัสศรีแซ่ลิ่มอายุ 59 ปีถูกประตูของบ้านหนีบที่บริเวณศีรษะและลำคอติดอยู่กับกำแพงบ้านในสภาพกึ่งนั่งกึ่งยืนเสียชีวิตคาที่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งย่านภาษีเจริญกรุงเทพมหานครโดยอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงต้องช่วยกันดึงประตูเพื่อนำร่างออกมาปฐมพยาบาลแต่ไม่สามารถเลื่อนประตูออกมาได้เนื่องจากประตูนั้นเป็นระบบไฟฟ้า จึงต้องใช้เครื่องมือตัดถ่างง้างประตูเหล็กเพื่อนำร่างออกมาปั๊มหัวใจนานกว่า 10 นาที แต่ไม่เป็นผลนางสาวจรัสศรีเสียชีวิตไปแล้วก่อนหน้านี้ เหตุการณ์ครั้งนั้นตำรวจสน.หลักสองได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด ซึ่งสามารถจับภาพช่วงเกิดเหตุได้พอดี โดยในวงจรปิดเห็นผู้ตายซึ่งเป็นพี่สาวของเจ้าของบ้านกำลังเดินกลับเข้ามาภายในบ้าน โดยใช้รีโมทกดให้ประตูเลื่อนเปิดออกระยะกว้างเพียง 1 ฟุตไม่ถึง 3 วินาที จู่ๆประตูก็เลื่อนกลับมาปิด ในจังหวะที่ผู้ตายกำลังเดินเข้าบ้านทำให้ประตูหนีบเข้าไปที่ศีรษะจนเสียชีวิตดังกล่าว ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่เชื่อว่าอาจเกิดจากระบบของประตูบ้านขัดข้อง เนื่องจากประตูไฟฟ้าบานดังกล่าว เคยมีประวัติเสียเปิดไม่ออกมาก่อนหน้านี้ 13 เม